เอาเร็ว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  พี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับลงแหอยู่บ้านกรวดนะครับอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์นะครับ บัตร500ครับผม11 คนนะครับ คนละ500รอติดตามครับช็อตเด็ดชาแรกเป็นยังไงครับวันนี้เราอยู่กับทีมงานสายเมาครับผม เมาตั้งแต่ยังไม่ได้หว่านทีมนี้นี่ เก๋เมายังเก๋ โอ้เมาแล้วครับอ๋อโอเคครับครับครับเชื่อครับเชื่อครับ <laughs> เอาสักครู่สักครู่ครับ เอาใครจะเปิดก่อนใครจะเปิดก่อนนี่ ใครเปิดก่อนเสีย 2,000 อ๋อ <laughs> เอา ใครจะเป็นคนใจกล้า <laughs> เอา มาน็อตจับพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วจวด มา ช็อตเด็ดชาแรกจะเป็นยังไงพี่น้องนะครับบัตร511คนนะครับอยู่ที่บ้านกรวด อำเภอห้วยราชบุรีรัมย์นะครับ กับทีมงานสหายสายเมานะครับวันนี้มา ตรงไหนจะบึ้มจะบั้มครับไอ้ยาไอ้ยา เฮ้ยโอ้จะสะแล้วครับทางนู้น <laughs> ไอ้ยามีตุ๊บมีตับอยู่ครับพี่น้อง เอาดูครับเปิดโอ้แหเกาะกันแหเกาะกันเอาแหเกาะกัน มาดูเม็ดดูเม็ดบุ่มบุ่มบุ่มอยู่ครับ สามผืนเกาะกันเลยปาด สามผืนเกาะกันได้ยังไงตรงนั้นเฮ้ยพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยไกลๆตรงนี้นะ บึบบับบึบบับเลยครับ โอ้โดนของใหญ่โดนของใหญ่ครับเสื้อแดงครับโดนของใหญ่ครับโอ้โหลากไปแล้วครับ ไอ้ยานู่นครับดูฝั่งทางนู้นโอ้ยดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ครับ <laughs> ยังดึงขึ้นไม่ไหวครับพี่น้อง ดึงขึ้นไม่ไหวครับ เอาขึ้นแซวซะกันอยู่ครับขึ้นแซวซะกันอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงของการดึงปลาจีนกันอยู่นะครับ ดูเจ้านั้นก่อนครับเห็นดึงแรงๆนะใส่สีแดงเมื่อกี้น่ะ เห็นดึงแรงๆนะครับเป็นยังไงครับ อยู่ไหมเนาะโอ้ยยังดึงอยู่ยังดึงอยู่ ยังดึงอยู่ครับยังดึงอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บ บึกหรือเปล่าครับบึกหรือเปล่าหรืออะไร ปึ๊บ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 โอ้โหเอาละครับเอาละครับซุ่มอยู่มีลูกตุกตังแล้วครับ เอามัวมีบึกครับมีบึกบึกจริงๆเรียบร้อย โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยปลาดึงไม่ขึ้นไม่มีตัวช่วยนะครับเดียวเดียวนะครับเดียวเดียว <laughs> เอาเต็มการาเบลครับเต็มการาเบลเลยดู เอาดูครับพี่ลอยพี่ลอยครับพี่ลอยโอ้ย
ลอยทำอะไร
ปืด พี่ลอยพี่ลอยโอ้โอ้ยได้3ตัวตรง <laughs> เอา มาตรงกลางครับตรงกลางเอาปลานินเห็นแล้วปลานินเห็นแล้ว อยู่ใส่ปลานินก่อนพี่น้อง อ้าว ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บปลาจีนกันก่อนครับปลานินตามมาทีหลัง พี่น้อง นี่ครับบอกแหเดียวกลับบ้านเลยครับได้เวลาไปทำงานต่ออีกเนาะ
ใช่ครับ
ขอวานทีเดียวพอ
ลางานมา
เอา วานกันแต่เช้าด้วยพี่น้อง สุมยูมสุมยูมครับ เอาตรงกลาง เฮ้ย เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูเม็ดอยู่ครับเม็ดอยู่ครับ ฮึบฮึบ โอ้ย
น้อยก็บ่น
ปึ๊บอ้าว2ตัว มีโยกมีโยกอยู่ครับ ไม่กระโตกกระตาครับแต่มีโยกครับไอ้ยา นินนิน นินมาแล้วครับนินมาแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ นินนินนินสามนินสามเลยครับไปจีนหนึ่งบอสนะ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับไอ้ตะเพียนใสใหญ่มาพี่น้อง เพียนครับตะเพียน มามุมนี้แหละมุมนี้แหละ จะไปไหนเสือมุมนี้แหละ พี่น้องตุ้มตั้มแน่นอนตรงนี้น่ะ โอ้ไม่ อ้าวอ้าวเอ้ยไม่ยอมเข้าแหก็มี ไม้เลยเต็มเนี่ย เอา อยู่ให้กี่ตัวพี่น้องอยู่ให้กี่ตัว เอ้ย
ไม่มีกระสอบให้โดดเข้านะ
อ้าวลุ้นครับลุ้น ไปแล้วครับหลุดไปอีกตัวหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้นะ น่าจะหลายตัวอยู่นะ อย่า น่าจะหลายตัวอยู่ครับ ตึกตักตึกตัก นู่นนู่น หญ้าหรือเปล่าคือกักคือกัก เอาโอ้ยยาเยอะพี่น้องอยู่ให้ไหมนี่ ปึ๊บปึ๊บ ยะยะยะอ่ะซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ปลาซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มแล้วซุ่มยุ่มแล้วครับโอ้โอ้โอ้ยเอ้ยเหลืออยู่4ตัว ตะเพียน2อันนั้นโอ้5ตัวครับ5ตัว หญ้ามันเยอะพี่น้อง อ้าวอุ้ยตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ทางนู้นตะเพียนใหญ่กับ ปลานิล ปลาจีนโอ้ได้3ตัวเลยครับ จวด เห็นหางน้ำปลาแวบๆทันไหมเนาะพี่น้อง มา เป็นไงครับเห็นหางน้ำแวบๆทันไหมทันไหม ฮะ มาดูว่าผู้โชคดีท่านต่อไปนะครับไปหาใครปิ้วโอ้โห ไอ้ที่ลอยนั้นนะครับมันเป็นยากระสายเส้นชั้นดีนะครับ โยนให้กันเลยครับกินแล้วมี มาตะเพียนครับตะเพียนอยู่1จีน1 2 3 4อ๋อเอ้ยสบายครับ4ตัว4ตัว พี่น้อง เด็กกะอุ้ยปลายาบุกกักเลยเฮ้ย อ้าวไล่ดีๆครับไล่ดีๆ มีซุมยุมอ่ะมีซุมยุมอ่ะแบบนี้อ่ะ รอลุ้นครับจะซุมยุมไหมตรงนี้ เห็นมันอยู่ในป่าหญ้าเมื่อกี้กุกกักกุกกักดูเลยครับ เอ้ยต่ำแล้วไล่ก่อนไล่ก่อนต่ำแล้ว โอ้ยว้าวดันแหกกึกครับ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาโอ้ โอ้อะไรครับ ทำเป็นเล่นครับทำเป็นเล่นครับโอ้ย เอออีกตึงตังแล้วครับ เด็ดเลยครับเด็ดเลยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา เห็นอยู่นิ่งๆครับผมว่าเห็นปลามันกุกกักกุกกักในป่าหญ้าใส่เลย เอารอลุ้นครับรอลุ้นครับ โอ้ออกไปหลายเลยออกไป5-6ตัว โอ้ดูฝั่งทางนู้นโอ้ เต็มแหมอยู่ครับดู มีคนนำก็ต้องมีคนตามพี่เก๋เป็นไงโอ้โห ฮะ เอาพี่น้อง น้ำบินมาอีกแล้วครับ น้ำนี้แบบเป็นน้ำหล่อลื่นนะครับ ชุ่มคอ เป็นน้ำร้อนนะครับ ที่เราบรรจุมาในขวดพลาสติกนะครับ ปาดูสีหน้าแล้วก็หันมา ชุ่มคอเยี่ยม <laughs> เป็นน้ำเปล่าที่ไม่สามารถกินได้ทีละเยอะๆนะครับ เป็นน้ำเปล่าที่ไว้แค่จิบนะไว้แค่จิบ มาเด็ดไหมครับเด็ดไหมครับ โอ้เด็ดครับยิ้มมีอมยิ้ม พี่น้องบึ๊บบึ๊บมีอมยิ้มครับเป็นยังไงครับ โอ้เป็นรอยโอ้ซุ่มยุ่มตรงนู้นครับ เอาแล้วเอาแล้วโอ้เอาแล้วครับ ออกมาแล้วเนาะ ยัง อาจจะเพาะโดดหลุดออก5-6 ตัวแล้วนะ ถ้าไม่หลุดออกนะ อะเนี้ย โอ้พี่น้องเจอไหมโอ้ยจะอยู่ไหมนี่ ไปหมดแล้วมั้ง ไปหมดแล้วมั้งพี่น้องเด็ดไหมครับรอลุ้นครับเด็ดไหมครับแบบนี้ สงสัยจะไม่เด็ดแล้วมั้งครับ เฮ้ยไกลไกลโอ้มันตื่นจากนี่แหละเมื่อกี้นะ ปลานิลเลยพี่น้องมีแต่ปลานิลเลย ปลานิล 3-4 ตัวอยู่ครับ โอ้ยังมีเหลือยังมีเหลืออยู่ มา จะเด็ดไหมครับพี่น้องจะเด็ดไหมครับเด็ดไหมครับ มัวแต่โดนไม้อยู่ ยังพอได้ยิ้มอยู่ไหมเนาะ ลุ้นกันพี่น้องกึกกักกึกกัก มาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ โหใครขาวๆอยู่ครับโอ้ เอาละครับเอาละครับโอ้ยสู้ยูครับสู้ยู เอาอย่าเด็ดแล้วครับโอ้ยทั้งบึกทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้ เอาเราไปดูสักหน่อยดึงครับเฮ้ยพี่น้องเห็นไหมครับบอกแล้วมันเด็ดมันเด็ด
ปนินกัน
บอส
ปนินก่อนปนินก่อน
นินก็มาตะเพียนก็มาบึกก็มาจีนก็มามาทุกปลาเลยครับ ยังไม่มาแค่40เลยยังไม่มาทางนี้บ้างเลย
ไม่เพียบเลยไม่
จอดเด็ดเลยพี่น้องจอดเด็ดมุมนี้เลยครับ
เป็นชั่วโมงเลย
กับบัตร500นะครับอยู่กับทีมงานสหายสายเมา นู่นครับโอ้เอาบ้างเอาทางนู้นเอาบ้างบาท อยู่ที่บ้านกรวดนะครับ ตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชนะครับบุรีรัมย์ เอาลุ้นช็อตต่อไปครับตรงไหนจะซุ่มยูม โอ้ยพี่น้องดูครับของพี่ไก่พี่ไก่แกไม่เอาปลาอื่นเลยครับแกจะเอาแต่ปลานิล
ปลานิลไซส์ยังเริ่มเลย
เดี๋ยววันนี้แกเอาแหปลานิลมาครับ แกไม่ได้เอาไปแหอื่นมาครับเอา ของพี่ลอยพี่ลอยเอาแหปลารวมมาเลย
แหปลารวมครับ
แหปลารวมครับเอา ปลานิลตัวงามมากพี่น้อง ลอยมาไรวาน
ครับ
ลอยวาน
เดี๋ยวเอาด้วยนี่แหละครับ
นี่ครับนี่พี่น้องนี่ นะครับเหมือนรังหมอนไหมเลยครับนี่
สองแหสามแหเราไม่ถูกแล้วเอาข้างเลยเอาข้างเลยครับ
เอาค้างเลยมา
เปลี่ยนแหครับ
เอาละครับณเวลานี้นะครับ
เปลี่ยนแหครับพี่น้อง
ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับพี่ลอยจะทำการ แสดงให้ดูนะครับมันเป็นคอนเทนต์นะครับผมไอ้ยา
คิดว่าจะเอาตรงนี้
มาได้เวลาแล้วครับได้เวลาแล้ว
ขอไม้ชิ้นหนึ่งครับเริ่ม
ทำไมเอาแหน้อยนะมันจะเต็มไหมนี่พี่ลอย แหเล็กไปไหมเนี่ย เอามา
จัดการของ
เร็วเร็วเร็วอ่ะตอนนี้ก็ทางหจกก็กำลังหาไม้ให้อยู่ครับ เป็นห้างหุ้นส่วนสองคนนะครับ <laughs> หจกกี่คนวันนี้ดิ
สองคนครับ
โอ้สองคนเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินแต่หจกเครียดหจกเครียดอยู่ <laughs> หุ้นส่วนเครียดอยู่
มีอยู่
มาพี่น้องล้อมเรียบร้อยแล้วครับล้อมเรียบร้อยแล้วเริ่มแล้ว เริ่มยกไม้แล้วครับ ลุ้นครับลุ้นครับ เอ้ยเริ่มต่ำแล้วครับ
นั่น
ครับ นี่ครับไม่ธรรมดาครับ พี่ลอยครับโสเล่ากักนะครับผม มา เจอทีมงานสหายสายเมาครับ
ช่วยไม่ได้พี่น้องเอ้ยจับฉลากได้เองมือหมา
รอลุ้นครับเป็นยังไง
หมานครับมือหมานขอโทษครับ
ปาดทางนู้นเขาฉายหนังใหญ่เท่ด้านหลังนู่น
เดี๋ยวรู้เรื่อง
มา
ฮึบหอยเหรอเสริมเอา
โอ้หอยเอาหอย
หอยจูบไหม
เฮ้ย เอา หจกเครียดแล้วนะหจกเครียดแล้วนะ
น้องเอ้ยขอบคุณครับสำหรับเบอร์6
ไหนล่ะไหนล่ะ
ยังไม่ได้ทุนคืนเลย
ไหนล่ะเอ้ย โอ้เขย่า
หอยเยอะมากเลย
แกเขย่าบ่อยครับ ไปทุกบ่อแกเขย่าอย่างนี้แหละ
เจ้าของบ่อเขาเอาไม้มาทำให้เป็นบ้าน
ไอ้ยา ตะเพียน ปลาขยันมันเพียรนะครับต้องปลาตะเพียนนะครับ เออ เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับ
ลุ้นครับลุ้นครับของแท้ครับ
ดีกรีออกฤทธิ์แล้วนะครับโอ้เยอะมากเยอะจริงๆตัวใหญ่ๆด้วยบู๊
ยายบอกให้เขย่าให้ด้วย
ยายบอกเขย่าให้ด้วย
เดี๋ยวให้ตาเดินเก็บ
เยอะจริงๆครับ มาพี่น้อง ปลาจะเยอะเท่าหอยไหม
ดูมันขึ้นครับปลา
<laughs> โอ้มันทำหลายตัวอยู่ยังไม่แสดงตัวตน
หอยขึ้นกับท้องโต้ง
ไปดูนะสักพักดูจาก
ปลามันพูดไม่เป็นแล้วมันเลยเงียบ
ดูจากแหดูจากแหเอ้ย
ขาวจั๊วเลย
ปาดวิ่งวิ่งเลยเอ้ย
เดี๋ยวกลับบ้านเลย
โอ้โหขาวจั่วเลยไปเลย เอาละครับเอาละครับ
จบเลย โอ้ทางนู้นกระโดดโดดชนแห
ลอยลอยลอยลุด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  เร็วคนรอซ้ำข้างนอกเยอะมากพี่ลอย <laughs> ก็หางแหรอเต็มเลยเอาแล้วหลุด
แหม ออกไปหาไอ้น็อตเฉยเลย
<laughs> เอาเร็วเร็วเร็วเขากลางแหรอกันเต็มอยู่นี่
ไม่เหลือ
หอจะกอเครียดหอจะกอเครียดแล้ว
เขาจั๊วเลยน้ำหมุนเลย
เนี่ยขาวเต็มเลยดิ
น้ำหมุนเลย
เอาอีดอกเด็ดแท้ครับเด็ดแท้ ไม่เด็ดให้มันรู้ไปสิ เบอร์6เบอร์6นะครับเบอร์6นะครับตรงนี้ ใกล้วันแล้วครับ6มาครับ6มา โอ้ย เอ้ย เอ้ย ลุ้นกันยาวๆครับลุ้นกันเรื่อยๆครับตรงนี้ จะเป็นอย่างที่คิดไหมครับโอ้ยแต่มันขาวมันวิ่งเห็นขาวๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ
โอ้วิ่งเต็มเลยยังวิ่งเต็มอยู่เลยเนี่ย
สงสัยทั้งบ่อมารวมกันอยู่ตรงนี้จุดเดียวแล้วมั้งครับนี่
แกนี่ก็กลับบ้านเลยเด้อ
อ้าวดูครับผลประกอบการตอนนี้หจกอยู่ไม่นิ่งครับเดินวัดไม่ทางไหนหรอ
หอจะกอเครียดวุ่นวายแล้ว
หจกเครียดวุ่นวายเลย อ้าว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับพี่น้อง
นี่สาม
ความจริงใกล้จะปรากฏแล้วนะครับ ทำไมมันเงียบล่ะ
ทำไมมันทุตะทุตะ
นี่มันวิ่งอยู่ข้างหลังนี่
มัดสุดท้ายแล้วครับมัดสุดท้ายแล้วพี่น้อง หันไปดูทางหลังนิดนึงครับไปดูทางหลังนิดนึงครับ ดู
ต้นนั้นมันเข้ามันชอบต้นสำผาบ่ปลาเนาะ
นู่นครับดู
เอาไม้ปักไว้ให้ผมครับ
แล้วรุ่นเดียวกันไหมนี่ รุ่นเดียวกันใช่ไหม เฮ้ยครับผม
ครับผมเอาไม้ปักไว้ให้ผมหน่อยนายเสริม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ปลาไอ้
ปักกระชังครับผม
โอ้โอ้โอ้ อะไรนี่ โอ้ได้อยู่คนเดียวทางนู้นนี่โอ้ เอาเก๋จัดหนักครับมุมนั้นครับเอา
แต่นินครับไม่โดน
ใจเอาอีกแล้วครับแหปลานิล โอ้ ยังไงนี่ โอ้ อะไรทางนี้อะไรอีก
พี่เก๋แหปลาไหน
เออ
ในจอ
มาเป็นยังไงทางนี้นี่ เงียบกริบเหรอ โอ้ไหนขอบคุณเบอร์6ตั้งหลายรอบนะ
ขอบคุณปลาสลิด
<laughs> มาครับดูครับหจกยืนเท้าสะเอวอยู่ครับ <laughs> ไม่เท่าไรไม่เท่าไร เออไม่เท่าไร เออ เฮนี่เอาเท่าไร 3,500พอไหม
โอ้
เอาหจกหายเครียดแล้วครับหจกหายเครียดแล้วครับ
เปลี่ยน หอจะการเยอะแล้วครับเปลี่ยนฐานการผลิตแล้วครับเปลี่ยนฐานการผลิตแล้ว
โอ้ดู เอาไปแล้วครับไปแล้วครับป้า
เปลี่ยนฐานการผลิตแล้วเปลี่ยนฐานการผลิตแล้วครับ
เอา เดี๋ยวตามหจกนะครับ นี่หายเครียดแล้วหายเครียดแล้ว เอา เป็นไงครับเป็นไงครับนี่ขอบคุณเบอร์6นะครับ โอ้เห็นนี่เอาเท่าไร3,500พอไหม เลย3 ขวดพอไหม
สามขวดพอไหม
เฮ้ย เอาเลยครับนี่พี่น้องซุ่มยุ่ม หจกหายเครียดเป็นปลิดทิ้งเลยครับ เดินบนเยอะแหละเครียดเครียด
ได้พ่อเต่าด้วย
โอ้สองเต่าแล้วเว้ย
เอาปลดกันพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นเจ้าอื่นต่อครับ เจ้านี้แกบอกว่า3 ขวดพอ ครับสอนเล่ากัก
ของแท้ครับ
ของแท้ครับผม
ของแท้ครับ
นะมาดูมุมนี้บ้างครับ โอ้ยเห็นหางน้ำแล้วดู เอาดูครับดูครับ ทุลักทุเลพอสมควร โอ้ อ๋อปลาคอใหญ่พี่น้องทางนู้น นู่นครับ ก็ได้ปลาคอใหญ่ นะเก๋เก๋อันนี้รอบสองใช่ไหม
รอบสอง
รอบสอง
รอบแรกไปแหยังไม่ได้ปลดเลย
รอบแรกยังไม่ได้ปลดโอ้
ปลดไม่ได้
รอบสองจะมาไหมรอบแรกเมื่อกี้ปลาในเต็มแหอัญญะอยู่ครับ
รอบนี้น่าจะ
น่าจะ
ได้เยอะอยู่ กระรำนะ ไม้นะ
รอลุ้นครับรอลุ้นรอบสองจะเป็นยังไง เก๋รอบสองรอบสองไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้ร่วงอีกโอ้ รอบแรกเอาแต่ปลาในครับ รอบสองเอาปลานิลกับปลาตะเพียน ทุกคนหากินหมาน ผมรู้แล้วหมานย้อนอะไรนี่พี่น้อง
ได้บายมาเมื่อกี้
นี่ครับทีมงานสหายสายเมานะครับ มีเสื้อนะครับมีเสื้อไม่ขายนะครับแลก3 ขวดนะครับอ๋อ ไม่มีอะไรไม่เยอะครับแค่ เก๋สอบหนึ่งเองครับสอบเดียวเองครับสอบเดียว
ดูครับดูนู่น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 เปิดให้ดูครับเปิดให้ดูครับ
อ๋อโอ้ยมีการเปิดให้ดูอีกอ่ะ
โชว์ของโชว์ของโชว์ของ
ครับไร3,500พอไหม โอ้ปันใน
บอก
เบอร์เหลืองอาราม
โอ้โห
มีแต่ปลาทอง
สอบเดียวคนมาดูเป็นแสนครับดู
เขาเรียกปลาทอง
คน
ปลาทอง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 
มาจุ่มกันดู
เราได้ปลานิลนี่ได้ปลาทองมาดูปลานิลแผลนี่ครับโอ้โห
นี่แหละทำคันที่ไม่มีเหตุจังหวะนี้
ไม่ถ้าวันไหนไม่เมาหากินหมานี้แหละ
ตะเพียน ท้อง นินมัน
ไอ้ครึ่งกระสอบเนี่ยเอ๊ะ500เองคิดอะไรมาก
แล้วเราป่วนไหล
แต่หมดค่ากับแกล้มไอ้หมดเหล้าเย็นนี้อีกเยอะ
หมดค่าเดินทางเยอะ หมดค่าเดินทางหมดค่าเดินทางกับค่านอนเฝ้า
เอาละครับตอนนี้ก็หวานเก็บกันแล้ว หวานเก็บกันแล้วนะครับ ก็ได้กันอยู่ครับปลานิลปลาตะเพียนปลาจีน ค่า500ครับก็ได้กันอยู่พี่น้อง ปลานิลใสสวยนะครับนิลกับตะเพียน นะเดี๋ยวก็เก็บกันเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับผมกับทีมงานสหายสายเมานะครับผม เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
โคตรใหญ่อ่ะ ฮะขอพี่ไก่นะ ต้นใหญ่
ทางนู้นครับมา เขาว่าจับได้อะไรครับ ปลาช่อนใหญ่หรือเปล่าครับปลาช่อนใหญ่หรือเปล่าครับ ทิ้งท้ายทิ้งท้ายครับ ได้ปลานิลเลยครับทางนู้น ปึ๊บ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 ไหนนอกพี่น้องบังมองไม่เห็นครับ ปลา ปลาช่อนครับตัวใหญ่ ปลาช่อนกับปลาในครับบาด